พี่น้องหน่อไม้สังไพรเด้อนี่เด้อ บ่ได้มาเบิ่งนานเลย ออกอ้อมกอเลยกอนี้
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้บรรยากาศดี ฝนฟ้าบ่ตก
ฝนบ่ตกมื้อนี้ แต่เป็นอึมครึม
เป็นอึมครึม ก็เลยพากันมาเบิ่ง
สวนปาล์ม
งามแล้ว
หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วบ่าวเคนเอ้ย ฝนตกเนาะ เป็นเดือนๆ แล้วบ่มีมื้อพักเลย
ใช่ มาใกล้เลย
มื้อนี้แหละ ตื่นเช้ามาเห็นแสงแดด แต่ก็สลับบดแดดบดแดดอยู่ ก็เลยฟ้าวมาเบิ่งสวนกับสิมาหาหน่อไม้ไปสับไว้เฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะ โอ้ย โอ้ ต้นบักใหญ่เลย เขียวปัดแล้วเด้อ สวนปาล์มเฮา แล้งนี่กะสิ
นี่จะได้เนาะ ใส่ปุ๋ยอีก
ใกล้แล้วแหละ ใกล้ แต่ติ๊กว่าประมาณกลางเดือนบ่าวเคนเลย เฮาใส่ไปช่วงใดบ่รู้ จำบ่ได้ละ แปลงนี่หาได้
เดือน
เดือนละเทื่อเนาะ
เดือนละเทื่อ
เดี๋ยวบ่าวเคนสิมาตัดหญ้า สาวติ๊กก็สิมาถอนรอบวงโคน หน้าฝนจะตัดแป๊บๆ อะ ยาวไวหญ้าก็ได้ คือจั่งอยู่เฮือน ข้างเฮือนหั่นแหละ แป๊บเดียวฮกอีกเลย โอ้ย ถั่วพูออกดอกแล้วเด้อ สาวติ๊กก็ถั่วพูมาปลูกไว้อยู่นี่นำ นี่นะ ออกดอกออกหมากแล้วนี่เด้ นี่เด้ นี่ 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 ถั่วพู ก็สิเลื้อยขึ้นนำบ่นี่แหละ มันมาขยายอยู่พี้แน่ ย่างเบิ่งสวนจักหน่อยก่อน บางต้นก็รู้สึกว่าเครือเริ่มทันเพิ่นละ คุมเพิ่นละ
งามมาก
โอ้ย ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำแหละ เห็นดิ ต้นบักใหญ่แล้วจ้ะ เห็นแบบนี้แหละชื่นใจ แต่อยู่ทุ่งนาหันยังเหลืองอยู่เลย
กำลังใบตากออก
เออ เนี่ยอยู่ทุ่งนาก็ยังอยู่ต้นประมาณนี้คือเก่าอยู่นี่
คือทำ
เออ
น้ำ
บางที่มันก็น้ำขังโพด เออ นี่ อุ้ย โคนบักใหญ่เลยเนาะ
มันเป็นดินดอนเป็นต้น โอ้โห
เห็นแบบนี้แหละชื่นใจ กบน้อยบ่าวเคนโดดยุ่งๆๆ ลงเมื่อกี้นี่
คักขนาดเลย
ใจละไปรี่ทางไหนละ
โอ้ย ขี้ตมเนี่ย
กบน้อย นี่ ยังเหลืองอยู่ต้นนี้ก็ได้ เด้ ติดแล้วแหละ แต่ว่ามันยังเหลืองอยู่ ปลูกหลังหมู่ต้นนี้เอามาปลูกทีหลัง อุ้ยต้นนี้ก็งามขนาดเลย พุ่นน่ะ เขียวปัดกอบักใหญ่เฮ้ยแทงยอดแบบนี้เลยโอ้ยชื่นใจ ปลูกสิ่งปลูกของเลยเห็นมันอันนั้นเลย มันงามเลย
ซื่อๆอยู่ก็บ่ไหว
เออ อ่ะ เลาะเบิ่งสวนก็จะบัดนี้เลาะสวนแล้วแล้วก็พากันมาซับหน่อไม้เมื่อจ้ะบัดนี้
มาจังอย่าให้ ผิดหวังหน่อไม้เมือนำ
เนาะ มีหลายอยู่แต่มันหกผูกเข้าไปในผู้ ก็อย่าปล่อยมันเป็นลำซะเนาะ
เป็นลำ
เลือกเอาแต่หน่อที่มัน
อยู่ข้างนอกเนาะ
ที่สอง อีกหน่อหนึ่งให้ย่านเอาบ่ได้คือกันจะเห็นบ่
หน่อปอกใหญ่
ปอกใหญ่หน่อนี่ค่ะ เออ ซับได้ก็จักเสียวออกแนวใด ผมบ่ได้ติดผ้ามาติดแต่มีดกับเสียม อ่ะโอเค มาซับ ปลายออก ซับไอ้นั่นออกแต่งเมื่อจ้ะ ไปเลาะอีกมันยังมีหลายกออยู่ดอก ปาดพี่น้องหน่อไม้สังไพรเด้อนี่เด้อบ่ได้มา เบิ่งนานเลย ออกอ้อมกอเลยกอนี้
หน่อน้อยกำลังสิออกอีก
เนาะเต็มเลย
หามองเห็น
หักเอาหมด จักหน่อ
โอ้ หก เจ็ดหน่อ หน่อน้อยๆกำลังออกเต็มเลย
ดูนะ เอาไปเผาแบบนี้ เผาไว้เอาไว้ซุป ซับเป็นหน่อไม้ส้มก็ได้คือกันจ้ะหน่อแกงเพิ่น เอามีดแต่งบ่เค้นตัวใดยาว มาปอกอยู่เฮือนเฮาคือเก่า ยุงเนาะ ไปเลาะหาอีกพี่น้องจ้ะ ยังมีหลายกออยู่ดอก ไปเบิ่งว่ามันยาวส่ำใดออกหรือยัง บางกอก็ยังบ่ออกได้ สังไพรนี่ก็เนาะ แกงบ่าวเคนเอ้ย หน่อแบบนี้ แซ่บได้หน่อไม้สังไพรนี่ มันอ่อนอุ้ยลุ่ย กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า
หน่อซางไพร
มาปอกอยู่เฮือน สิเผาสิหยังก็ค่อยว่ากันอีกที
แต่เมนูนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึง มีซางไพร มีไผ่บ้าน
ไผ่บ้านก็ได้สองหน่อ หน่อไม้ไผ่บ้านนี่ สับเอ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง ส่วนซางไพรสาวติ๊กสิเลือกแกงจักหน่อสองหน่อคืออยาก แล้วก็อาจสิสับเป็นหน่อไม้ส้มนำกันเลยจ้ะ บ่เผาดอก มันหน่อย มันพอดีขี้คร้านนะพี่น้อง
ยามมันหลายๆ พุ่น
เนาะ
ใช่
เผาแต่ละเทื่อหลายๆ จะไคอยู่เด้
ตอนนี้มันหาก็เริ่มออกเด้ ซางไพรก็ได้
บางกอของเฮายังบ่ออกเลยซ้ำเนาะ
ใช่ ของเฮายังบ่ออก
อันนี้มันไปออกอยู่หน้าโคกพุ้นดอกจ้ะนี่ หน้าบ้านนี่ยังบ่ออก
ออกหลายๆ โอ้ย สามกอหน้าบ้านเฮานี่หลาย
แม่น
หลาย แต่ละปีนี่ทำหน่อไม้อันนั้นไว้ หน่อไม้ถุง
แล้วก็พากันไปเลาะเบิ่งสวนปาล์มนำแหละ จะได้เห็นว่าหญ้าสูงหญ้าสั้นส่ำใด ให้บ่าวเคนพักจักมื้อก่อน เดี๋ยวก็สิไปตัดหญ้าเลยเนาะ
ตัดหญ้าแล้วก็เตรียมตัดหญ้า
แล้งให้แน่ ตรงที่ไฮ่นาหั่นน้ำมันขังพี่น้องต้นปาล์มมันเหลืองแหม
น้ำมันขัง
จักสิแก้แนวใด ขุดร่องน้ำไปกะหย่ามันก็ยัง
ดินมันซุ่มตลอด
ดินมันซุ่มตลอด น้ำไหลผ่านน่ะมันก็บ่ได้ขังดอก แต่มันก็แบบ ภาษาบ้านเฮาน้ำหึมหั่นน่ะ
น้ำหึมอะ
เออ นั่นแหละ ต้นมันเหลือง จักสิแก้แนวใด เดี๋ยวค่อยไปหาเบิ่งวิธีแก้
พุ้นแหละ
ต้นปาล์มก็ได้
แล้งพุ้นแหละ
ได้ออกจากเฮือนน้อยนึง เมื่อกี้ก็บ่น้อยแหละ หอบๆ คือกัน
หอบ
พอได้หนีจากหน้าจอจักหน้อย
ใช่
ติดตามข่าวช่วงนี้ ข่าวล่าสุดนี่แม่นหยัง อยากมารักษาพยาบาล
เฮ้ย อิดใส่หมู่จนว่า
เออ จะมาขอความช่วยเหลือ
ห่างมึนครับ
เออ
ไทยอันนี้
ยิงโรงพยาบาลหมู่แล้วอยากมารักษานำหมู่เอ้ย บ่ได้ให้เด้อ บ่ได้ให้เด้อ เลือดที่พี่น้องบริจาคไปเอาไว้รักษาทหารหรือคนไทยนำกันเด้อ บ่ได้ให้เด้อ เขมรค่ะ ออกจากข่าวนี่บ่ได้เลยพี่น้อง บ่ได้เสพติดนะ แต่เราก็ต้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทหารเนาะ
เบิ่งแล้วก็ใจหาย
แม่น
ช่วงนี้ก็
เพราะว่าเฮานอนหลับฝันดีอยู่ ถามว่าเฮาอยู่สบายก็เพราะเฮามีรั้วของชาติหั้นแหละเนาะ
ใช่
ถ้าเฮาบ่มีทหารเนี่ย โอ้ เฮาก็นอนบ่ได้คือกันเด้อ
โอ้
ยันฮอดอยู่เฮือนเฮาก็ได้
เออ ลำบากกว่านี้อีก
เออ นั่นแหละ จัก ลูกหลานผู้ใดแน่ไปรับลูกปืนลูกระเบิดแทนเฮาเนาะ
ใช่
ถ้าเฮาบ่ติดตามข่าวนี่ก็จักสิว่าแนวใดละคนไทยตอนนี้หั้นได๋
ทุกคนแหละ
ทุกคนแหละ ส่วนมากเลยแหละ เฮ็ดหยังบ่ได้ก็ติดตามข่าวแล้วก็ให้กำลังใจ นั่นแหละ ถ้าไปรบแทนได้ก็
โอ้ เต็มแล้วป่านนี้ครับ
เนาะ แต่ก็ตายเกลื่อนคือกันแหละ
เต็มแล้ว
เฮาบ่มีประสบการณ์ เฮาไปบ่ได้
ชายแดนแล้ว
เฮามีหน้าที่ให้กำลังใจ หรืออันใดที่เฮาซัพพอร์ตได้ก็ตามกำลังหั้นแหละเนาะ
แม่น
นั่นแหละ เอา คลิปนี้ก็นั่นแหละ พาพี่น้องไปเลาะสวน อัปเดตสวนปาล์ม เออ
ฝนแรงนะ จะออกจากบ้านมั่งเนี่ย เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ได้กองนึง